สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้มะม่วงหอมๆมาจากตลาดนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวที่เหลืออยู่ด้วยจากเมื่อวาน ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ วันนี้เราทำข้าวเหนียวมะม่วงทานดีไหม อุปกรณ์ที่จำเป็นนะคะ ก็จะมีกะทินะคะ แล้วก็มีน้ำตาล แน่ๆมีมะม่วงมีกับข้าวเหนียวอีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นเราจะตั้ง หม้อนะคะ บนไฟอ่อนๆ แล้วก็เอากะทิลงไปรวนกับน้ำตาลนะคะ คลุกเคล้ารอให้เข้ากันดี ต่อจากนี้ลงไปนะคะ เราก็จะได้ หลังจากที่ได้ที่แล้วเราก็จะเอาข้าวลงไปนะคะ ข้าวเหนียวที่เรามีแล้วก็ค่อนข้างจะยีให้เข้ากันนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็เราจะพักไว้นะคะ หน้าตาข้าวเหนียวก็จะประมาณนี้หลังจากที่มันเข้ากับน้ำตาลกับกะทิดีแล้วนะคะ เราจะพักไว้นิดนึงแล้วก็ปิดไฟนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะปอกมะม่วงนะคะ ให้เป็นคำพอทานนะคะ โหมะม่วงเนื้อนี่คือสุดยอดมาก แล้วก็รสชาติหวานมาก ได้รสชาติธรรมชาติมากเลย ซึ่งมะม่วงได้หน้าตาอย่างเงี้ยคือสุดยอดมากนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตักข้าวที่เราได้แล้วนะคะ ใส่จานนะคะ แล้วก็จะจัดเรียงมะม่วงนะคะ จัดเรียงมะม่วง ให้พอดีกับข้าวเราเนี่ยค่ะ คือ ใส่ไปจุๆได้เลย เพราะเราทำทานเองที่บ้านนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากได้เนี่ยพอเราจัดได้สวยงามแล้ว เราก็จะเอากะทิที่เรามีหัวกะทิที่เรามีนะคะ ราดข้างบนนิดหน่อย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ หน้าตาพร้อมเสิร์ฟและอร่อยมากนะ ขอบอกทำทานง่ายๆที่บ้านนะคะทุกคน นี่ค่ะ สุดยอดเลยไหม จากเนเธอร์แลนด์ค่ะ